เนี่ยเหรอ
ถุงนี้ขอตึงๆนะจ๊ะ ขวาง อ่า ขอตึงๆ หันละ นี่เอาอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจสิหยุ่มยากจักหน่อยนึง แต่ว่ามันสวย ทั้งหมดถุงนี้สามสิบถุงเดียว ที่เหลือยี่สิบห้าบาทหมดเลย
<laughs>
อ่ะ ลองใส่ดูค่ะนี่
อย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
ได้ใช่ไหม
พี่มานขอ ขอ ขอที
เราเราเริ่ม
อ่า นั่นแหละค่ะ
มันต้องมีเทคนิค นี่มันอ๋อมันจะเต็มพอดี
ใช่ค่ะ มันก็จะดูสวยด้วย อ่ะ